สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณก่อนอื่นก็เนาะ พี่ดาทางฝั่งไทยทางชลบุรีเนาะ หรือว่าป้าดาเพิ่นให้ซื้อรถอันนี้มาให้
รถเข็นให้หนู
เออ ให้อัน
หนูน้อย
ให้หนูน้อย เพิ่นว่าให้เอาสีฟ้า คันบ่มีสีฟ้าก็สีชมพู ไปพอดีมีแต่สีฟ้ากับสีเขียวก็ได้เลยตามเพิ่นว่า เพิ่นให้เอาสีฟ้า เพิ่นว่าเอาสีฟ้า แล้วก็ของแม่นี่เนาะ ของแม่นี่มีอันอาหารสด มีโอวัลตินเนาะ ของแม่นี่เพิ่นให้ห้าร้อย ของย่าน้องกร ของอัน อันนี้นะพันหนึ่ง แต่ว่าอันนี้สี่ร้อยห้าสิบ เฮาก็ซื้อขนมอีก ยังเหลือ พอดีเป็นห้าร้อยห้าสิบ ยังเหลืออีกสี่ร้อยห้าสิบ เอาเอ้ย เพิ่นให้พันหนึ่งอันนี้
นี่เขาลำเขาโหลยได้ว่า โหลยกว่าเก่า
อ่า เฮอพรเพิ่นได้ เฮอพรเพิ่นได้
เฮอพรแล้ว ยังว่าเพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่าว่า สบายดี
ลอตเตอรี่วันที่หนึ่ง
เออ
มีแต่ผู้เว้าบ่เป็นพี่น้อง ก็ขอให้พี่ดาเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะลูกเนาะ เฮ็ดงานหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกทุกอย่าง เงินทองไหลมาเทมา เฮงๆรวยๆเด้อ มาฮอดแล้วเด้อคุณพี่นี่ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งลองประกอบเบิ่ง มันใหญ่บ่หรือมันน้อยตัว
พอดีเนาะ
พอดีบ่ ขอบคุณคุณป้าด้วยลูก ขอบคุณป้าด้วย
ขอบคุณคุณแม่
เร็วๆ ขอบคุณคุณป้าเร็วๆ ขอบก่อน ขอบคุณก่อนนี่ เออ เก่งๆๆๆๆ อย่าหื้นแล้ว อย่าหื้นแล้ว
หื้นก่อนแล้ว
มีอาหารสดเนาะ มีปีกเป็ดกับน่องไก่ แล้วก็โอวัลติน มาม่า ขนม แล้วก็นี่แหละ ของอันหลักๆก็คือเพิ่นนี่ ประกอบเป็นอยู่เฮ้ย
เป็นแล้ว
เฮ้ย แม่เอาดู ประกอบเบิ่งดู ประกอบเบิ่งหื้นดู <laughs> ประกอบดู มัดมาจังว่ามันหักมันอะไรพี่จ๊ะ อ้ายก็ให้นำอยู่ ของหำ ของหำ
ได้
เออ บาดนี้จั่งย่างเป็นไวๆเนาะลูกเนาะ ดึงลงดูเสื้อน่ะแม่ เสื้ออีลอยน่ะดึงลงเด้อ เออ เขาอ้ายเขาเอ้ยไปเสื้อนี่
อ่อนนะ
อืม ตัวก็ง่ายก่อนติเอ้ย เสื้อล้อมันก่อนติ แล้วล้อมันน่ะ เออ เสื้อล้อมันก่อน ประกอบเพื่อหนังมึงดู มันจั่งย่างเป็นไหวเนาะ คันอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เฮ็ดกินเลย ซั่นก็เสื้อตู้ไว้
บาง
อันเนาะ เออตัวฮ้อนบ่เดี๋ยวนี้
มันก็คิด
อืม
ก็ชอบให้นั่นเนาะ
มันก็กระไข่เดียว
หมุนดีๆได้เลย
หักคอนได้เนาะ
อืมมียันมันหักแล้วยันผู้คนที่สิ บ่ลืมลงไปแล้วเจ็บคนได้
เอ้าที่พี่น้องเอ้ยทอดทอด
อันนั้น ตัวฮ้อนบ่ฮะ
ทอด
มันพ้นเนาะ ตอนบักหำกับกันตอนนั้นโอ้ยอย่าว่า อันเด็กน้อยแล้วใครได้แต่วิทย์แหละ เดี๋ยวให้แม่เพิ่น ประกอบเบิ่งจัง เพิ่นลูกสาวค่อยขึ้นเบิ่งเนาะ
ได้อันนี้นี่
อย่าได้นมนะลูก
นั่นได้ตัวนี้
กินเป็นบ่เลย
นี่
กินฝุ่นเด้อ
นี่ นี่
อืม
นี่
เอาผ้ามันเชื่อเพื่อมันเชื่อ
ไล่อ่านไล่เหนียวบ่จ้ะ
อ้าวกับผ้าไม่ได้ฉันจะนั่งเนี่ยเหรอ
ไล่ แล้วจังหวะไล่ฉันไล่เหนียวแท้
ถือบ่
อืม อืม
เสื้อผ้าก็ชีวิตเนาะ
ขอบคุณ FC ทุกทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมเนาะ เป็นกำลังใจให้เคยละ ขอให้สุขุสุขคนอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จทุกทุกอย่างเนาะ
อืม
เฮงเฮงรวยรวย
เด้อ
อ้าว
เนื้อ
นี่แล้วมันตึกตักตึกตักนี่แล้วหมอห้อยหมอเฮ็ดแล้วบ่ม มันจะขอแนวแนวมันแนวนี้เนาะ คันเฮาย่อต่ำเฮาก็เลื่อนทางหน้าพุ่นติแม่นบ่เฮ้ย ต่ำสูงก็เลื่อนทางหน้าได้อันนี้น่าสิสูงสุดแล้วเนาะ เออคันเฮาเลื่อนไปมันก็สิต่ำบัดนี้แบบว่า กะเสือตีนเล็กน้อยเด้ว่าอย่าให้มันถึงสิน้อยเด้มันจังสิย่างเป็นไหว
อันนั้นได้ชักเรียนประกอบด้วยกันเนาะ
อันน่ะของดินมันซื่อๆของดินอันนี้
พอดีนะอายมันนะนะ
<laughs> อ้ายเอาไปดินหมดบ่
อายมันยีแล้วมันยีมาปลดอ่ะหมด ความ มันไม่ได้อันนั้นเลย
มันยังรู้จักกูเลยอ้ายอะไรดี
อันนี้
ได้ลูกได้
น่า
ว่าตัวนี้นอกออกเลย
ฮะ
อ่าเริ่มเย็นเลย
มันออกแล้วเหรอ
จับอยู่
ไปเบิ่งดูอยู่กระสอบ
ดูแล้วก็มันโยน
ยันว่ามันออกหากระสอบ
จะเจอกระชอบมาบอก
เออ
เบิ่งดู
ฉันน่ะมันหลุดนะ
เบิ่งนั่นแหละ
นานเพิ่นได้รถมือโอ้ได้รถมือแล้วรถงามรถงาม
เบิ่งนั่นแหละ น่า น่า
คุณป้าซื้อเฮ้อรถงามมะลิป้าโต
น่า
นาน
อ้ายมาแล้วอ้ายสิมามั่งเอา
รถงามบ่ลูก <laughs>
อันนี้ผู้เติมนางก็หักแล้วว่า
มีแต่ว่านางมันสิมามั่งเอาห้องนะ
มาเอาการ์ตูนนี่บ่คือว่าตัวนี้มันดังบ่เห็นบางครั้งมันบีบ
โอ้
เออ เสียงหยังเสียงหยังเอ้ยเสียงหยัง เฮ้อ
เอามาให้มันด้วยมัน
เงินเบิ่งเด้อ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยสุดโต่งแล้วเอาเฮ้ย
เอาไปทางห่มโพ้ยมันแดดนี่
เอาเฮ้ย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 
ตีนเทิงอยู่บ่คือสูงอยู่
เออมีเทิงดอก ได้ปรับอยู่แล้ว คันได้ตีนเทิงบัดนี้ผู้คนปีปลายแล้ว <laughs> โถู
โอ้โห
เลี้ยวเบิ่งหน้าแม่
เอาเยอะ
เออซะน้อยตอนแรกเลยต่อไปก็ ต้องได้ปรับเอาแล้วคันอันนี้มันจังสิเฮือตีนมันจะถึงมันจังสิย่างเป็นไหว
ย่าง
เอ้มันว่า
นั่น นั่น นั่น
<laughs> เลี้ยวเบิ่งแม่ตัวก็ปิ้นหน้าไปหาตัวนะเฮ้ย เออ เออ
ตีน ปรับมันซิเนาะ
ก็ดึงออกเออ เพิ่นบ่ค่อยม่วนพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยสบาย ปะขึ้นตอนแรกเนี่ยอยากย้านเออจับเอาก่อนลูกเออ เล่นก่อน
นั่นแหละสิห่างก่อน
<laughs>
เออนั่น นั่น
อืม
อืม นั่น
น่า
มันอยู่สูงค่อยว่า
เออนั่นแหละปรับเอาเด้
เออคำปรับลงเออเขาที่ตามตามเอา
อืม มันสูงตีนมันต้องเฮาตีนอยู่ฮอดดินจักหน่อยมันจังสิกวักกวักกวักย่างได้
นั่นแหละ นั่นแหละ
ต้องสุกไปแหงๆสุกไปทางหน้านั่นเลย
เย็นแม่เนาะ
อืมมันต้องสุกแหงเด้ คัน มันแล้วก็ปรับเอา
อ้ายแล้วสิมาลอยตัดเอา
<laughs> อ้ายเอาไปดิ้นบ่ โยน้องอ้ายดิ้นบ่ลูกอ่าดิ้นก็ดิ้นแล้วเฮ้ย
อ้ายก็ดื้อ อ้ายก็จะดื้อ
<laughs> อ้ายก็สิดิ้นเอาไปไว้แม่แม่ จะก็ไปหาแช่เอ็ดกินโลด
ไม่กินหรอ
อ้าย
เขาไม่ได้เอ็ดได้
แล้วแต่บ่ละเอ็ดก็ได้
เขาไม่เอ็ดได้
อันนั้นก็โอวัลตินกับมาม่า อันนี้น่องไก่กับ ปีกเป็ด
ไม่ได้ตู้ป้าไม่อะไรป้า
เป็นคนแรก ถ้าเรามันไม่ได้เอ็ด
เออเอาไปเออกับปลาทูเด้
โอเคเลย
เออเอาไปไปมันมันเปื้อนหมดเลยนะ
ยังยัง ยัง
ไม่เคยเลย
กะละมังก็จังสิเสือ
หายหมดเด้อ
เออมันเปื้อนหมดเลยนะ
ดิน
ดิ้นโลดเออมันได้จังได้แนวดิ้นเออ แล้วก็นั่งแล้วก็ไปแล้วป่านนี้แบบหมอน่ะก็ไปโอ้ยเมื่อยแต่ไหล่
นี่แต่มัน มองมันสบายได้มองเขาจะเอง
อืม เอายาให้กินบ่
อย่า
ทำทุกอย่าง
กินง่ายอยู่
ง่ายเลย มันไม่ง่ายเลยนะแม่
โอ้ยอันนั้นน่ะอย่าเว้าถึง <laughs> กลุ่มกันจนเรียนแล้ว
มันคือว่ากลุ่มเด้อนี่นะ
ครับ
เฮาแล้วมันจะพ้นเอาซื่อ
เอาไปแล้วมันจะขายทิ่มคืนบ่
อืม
เป็ดเหรอ
อืม
มันคือการโอ้ยร้อยมากดิ้นมา
ปีกเป็ด <laughs> อ้ายแล้วบ่สิเอาไปทิ่มบ่ลูก
ดิ้นนะ
อ้ายเอาไปดิ้นบ่ เออเพิ่นพากันออกหมดสามพี่น้องนะ
อืม
อืม ไปดิ้นไปดิ้น
หมออันอีตัวนี้มันเต่งนั่นอันนั้นที่ เออ เออ หล่า
ขนมกับพลสามห่อ
อืมเพิ่นละห่อ
โอ้คนละห่อ มันต้องหยาดกันบ่
หล่า หล่าน้อย
อืม อย่าลีติเว้ย อย่ากินผึ้งเลย อย่ากินผึ้งน้อยเลย อย่ากินผึ้งน้อยแล้ว
อันเดียวกันอยู่
บ่ <laughs> คักบ่ลูกม่วนบ่ หึ คักอยู่
ได้
คักอยู่
ไปแล้วนะ
คักอยู่ลูกคักอยู่ อ่าเตอป้าเพิ่นได้รถงาม
โอ้
คุณป้าคนงามซื้อรถงามให้นาง ป้าโต ป้าโตมีสบายจังมือแล้ว
มันก็เป็นขืนนี่
เออคือตาคือเขียวเด้อ
จักคุ้มตาแต่นั้นมันยานึง
หรือว่ามันเป็นอันนี้ตลอดบ่
มันเป็นตลอด
เออแสดงว่ามีได้สังเกตตะกี้เนาะเบิ่งคือว่าคุมตาเขียวมือตึดอยู่เว้ย
นะ
มือก็เปิ้นเปิ้นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ที่ที่ไม่ได้
เออกินยาแล้วไข้แล้วเสาแล้วเนาะลูกเนาะ เสาแล้วเนาะ
มัน กินยา
เสาแล้ว
ผู้ผู้ยาขยะคือว่าแล้วกินยาค่ะ
เออ ผู้ง่ายก็ง่ายเด้ เด็กน้อยก็เนาะลางคนก็ง่าย
อีอัน
ลางคนก็ยาก
อีคำแพงมีได้ยาได้
อืมไข้อยู่แล้วนั่นน่ะ
ก็โบเขาจะกินเขาได้ ไอ้แล้วได้เคยนั่น
ตู้อีตังหน้า
มันต้องตูดไปทางหน้าเนาะ เวลาจังตูดเบิ่ง คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนเด้อ FC ทุกๆคนที่ฮักแพงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เคยลาในเด้อสบายดี